โอเคครับ วันนี้วันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 วันหวยออก วันนี้ก็กรงพามาดูกรงตั๊กแตน ที่สั่งไข่มาจาก ศรีเกต ก็ถือมา1ขีด1ขีดก็ ไม่กี่วันก็เพาะ ออกมาเป็นตัว ก็ได้ประมาณสัก600ตัวได้มั้งประมาณนี้ละ600ตัว ไข่แล้ว ตอนนี้ก็45วันแล้วก็เริ่ม เหงาแล้ว45วัน เนี่ย45วันก็ ทำความสะอาดกรงเก็บขี้เก็บเศษอาหารออกรองไข่ไว้น่าจะเอาอีกสักรอบ หรือ2รอบดูก่อนดูสถานการณ์กันไข่น้อยเริ่มน้อยแล้ววันนี้ก็ได้เก็บได้2ขีด มัน3วันก่อนก็ได้4ขีด3วันนั้นก็ได้3ขีด1ขีดไอ้อันแรกได้1ขีด เขาเก็บมาไอ้ตรงนี้ก็ต้องร่องรอย ขี้ตั๊กแตน สั่งมาจากเมืองช้างออกมาตรงเนี้ยที่หมากัดกรงเก่า กรงเก่าที่หมากัด อันนี้ก็ไข่2ขีดเก็บวันนี้ไข่2ขีด อันนี้บ่มไว้ไข่บ่มไว้4ขีดตรงนี้ ตรงนี้ กรงนี้ก็สั่งมา เมืองอุบล เขตอุบล ก็ประมาณ1,199อันนี้ก็ไข่ของกรงแรกไข่ที่สั่งมาจากไข่ผลงานจาก ศรีเกต ไข่ออกแล้ว ขีดแรกออกแล้ว3ขีด3ขีดหลัง4ขีดหลังยัง ก็ผลงานก็โอเคนะได้มาตรฐานใช้ได้อยู่ ก็ถือว่า ผ่าน <coughs> นี่ครับกรงที่ย้ายมาของที่หมากัด ที่ว่าหมากัดหมามันดื้อเลยย้ายขึ้นสูงหน่อยระดับเก็บเอว เก็บสะดือก็หนีหมาแล้วนะ ตายนิดหน่อยเก็บแล้วทำความสะอาดขี้ ทำความสะอาดขี้เหลือเศษก็ให้มันกินก่อนเดี๋ยวสายค่อยว่าอีกที กินใบอ้อยใบอะไรบ้าง1ขีดนี้ได้เยอะหน่อยเก็บ 3,000 ตัวได้น่าจะได้ 2,000 กว่า 3,000 ตัวนี่แหละประมาณนี้ กินตัวก็กินบางตัวขึ้นไปรับแสง ก็ เดี๋ยวจะเปิดม่าน ให้มันรับแสงเต็มที่ ก็ ทำกันฝนง่ายๆวานฝนตกก็ ทุลักทุเล ก็โอ้ออกมาอีกแล้วกลับไปโอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว หนูขับอ้าวหนีไปนู่นแล้วจะไปไหนจ้าลูกละมาโอ้ยกลับไปอยู่ที่เดิมบุก ไปนอกตัวเดียวก็ยาก โอเคครับ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ